ใ่ปีไม่นี่ผมเห็นได้แนวงวดนึงงวัวนี่ก็จะเป็นวดวที่สองครับวัวนี่ก็กลับมามีกระแสอีกข้างดังข้างแต่คืออย่างผมบอกว่าปูาคัด, 000. 000. 000ดคนงวดีรุน้รนเปร์เซ้นรุน่ะปูคัดคนคืออย่างเขาจะได้เห็นเลยว่าหาเไปอย่างไหเพราะเลขรุนปึ๊บผมถือดาว่าม่นหมานะครับผมก็เลยบอกว่าปูทุ่ม,ม,าามนีมนดาผมหนีย่าห้มนถือ,อแต่มันเต้าสื่อน้ำผมวดไหนให้ออกวดนั่นแหละเช่นวดที่ออกเก้าหนึ่งนี่ยผมว่าทุ่มดีมาดาผมมันมาสื่อแล้ว จะปูดีเห็นเห็นอ่าอ <S <S เขากระดาต,นนาต่อปบบนี้เนี่ยบอกเต้าหนึ่งส่วนดีด้หนึ่งวดน,นี้งวดน,นี้จะตามนะพ่ะนะกลับเข้าไม่บอกจะสื่เอเด้อะทุ่งเจ้าละ่ะมาดวงลงกะแล้วนะดวงครับก็คือว่าอ่าเลขนี้เขาไม่รู้ข้าวบะถือขา้าวบะตามต่อหัวหน่ายเ่ยไปคิดอย่าไยงไรครับแล้วเขาสื่อไปเข้าจะไปคิดว่าเอ้ยคิดผิดปะวะเขาคิดจังสี่สีปะไหนหนึ่งเขาต้องตาท่าก่อนปูแล้วสี่มือาก็คืออาจารย์นอตตีเนี่ยถามาปลูกบอผมมองว่าบอปลูกเพราะอะไอย่าง กันปลูกนี่มันต้องแค่หนึ่งงวดถึงสองงวดเขาเขามาแล้วนี่ทิเ็นงวดเนี่ยเขาเข้าไปหน่งงวดอันรวมเด็กดูดเด็กๆิ่งนะนะครับอราคางวดนี้เจ็ดห้าแสนเปอร์เซ็นต์เนื้อเบาล่านเน้อนะบเอาเอาล้านนี่ก็ไปงวดที่ว่าล้านโอ้ยอยากไอ้คนไหลดาขัดดาเนี่ยนะครับแต่ว่าถามว่างวดนี้มักยังผมมักเลขสูบหลายตัวครับ มักได้ชูบหลายผมกินทันเด็ล้วกา็จำไม่ว่าที่ผู่หา่านตลอดโตเก้าสามารถออกอกินได้เจ็ดเก้านี่ผมก็มกักออกแล้วก็ะช่างผมกินซื้ออีกนะครับประ่าณอ,อย่างเมื่อกี้เราเจ็ดผมกินซื้อเจ็ดเก้ากวนี่อ่าครับอ่ามันออกอีกเก้าหนึ่งนี่ชื่อกัรเก้าหนึ่งกับหัวก็ออกวางหนึ่งแต่ยากอ่ามันก็ออกได้อีกนะครับวัมี้อย่างหลายบงางคนบามักเจ็ดศูนย์เลยว่าได้ครับมันปิดเจ็ดห้าอยู่นะครับนนเนาะกะเมื่อนี่ก็จะเปิดโชว์ให้นะจะได้มีโชว์มีบุญน้ำกัดรากาบางคนนี่ดวงว่าสามพัน ส่วสนว่าสันคือว่ายไปาอาจารย์ให้ายถึเนี่ยเขาก็ได้กืือไล,ล้เขายากหนานรือว่นาเขาอาจจะไปตัดออกแต่ย้ำคือน้ำอาจารย์เนี่ยอาจารย์ยรับบ่เขาเนเดียกะมีพิธีแก่ก็คือว่ามาหนีแล้วทุกคนต้องไปหาบโปง่งดบการขอบอกคือน้ำตะกุนบานเลข,ขีก็ไปนำ้ำโบเมนไปห่อนละนั่งขอบ้พอนให้จำเพลินไป็นซอยไผ่นะนะครับเนี่ยขอเสร็จแล้วลับบ้านไปเนี่ยเขาจะมียุ่งอยู่เขาไปเสื้อว่าหมดขอขมากรรมอาจารย์นอดที่ แล้วเขาไปตรวจตุ้ึ่งก่อนเนาะนะครับเขาจะได้ตาร์ดกับเขาจะได้มีโชคนะครับเพราะว่าคือเสาร์นี้เขาจะเก็บกับเนี่ยแม่ด่าลูกด้าหัวกับเป็นบาตรเลเนี่ยบอกผื่งคนมือนี่ยเป็นบาตนะครับเขาก็ต้องไปตารดกับนะบ้าได้เบ้าเต็มที่แล้วเนีเมื่อเลี้ยยังขอขมากรรมเรานะครับเนาะต้มไม่ลูกตมไม่หัวเนี่ยผู้ใดเบังไร้สดนั่นลูกเต่าเห็นว่าน้อแม่กูไปอีกแล้วแม่กูไปอีกแล้ววางลักกิโลดังๆตะยู่นแล้ว ผมถึงมองเลยมั้งนึกดังๆกูก็ตามแม่น้ำนึ่งหมดแล้วนะครับเนาะกะถ้าถามความมั่นใจผมมื่อวานนี้ผมไปยังเสนเดย์ยุคยังมั่นใจว่าเรียกสิมาอยุคของผมไม่ได้ตื่นเต้นหรือยังเลยแล้วจากวันนี้มีความกดดันแต่คิดว่าปู่สิให้อยู่เพื่อที่จะประกาศตักดาไม่ใช่ว่าเออมันของแแหว่าจริงๆนะนะครับพอคนกับดูถูกหลายแต่ว่าก็ลบค้ำก้นละหาไปแล้วงวดเมื่อกี้ตงวดนี้ผมบอกปู่ว่าต้องลบอีกให้คนหูไปเลยว่าอย่ามาด่าเฮา ซุ่มจี้ซุ่มหาเพราะว่าเขาก็บ่ไบด้เฮ็ดยังยิบเนาะแล้วก็เป็นแค่แนวทางแล้วก็งวดก้อนผมบอกว่าผมจะถวายหอกอันนั้นเสดให้ฟูนะครับหอกเขาจะมาท่านมันดีซิพหาวะดีนะครับเนาะเขาไปจุลพองวดก้อนฝันมาเจ้ามือเขาไปบ่นพยาขุดหลงผมเนาะถ้าเพิ่นบมไดเ้เพิ่นประวัติปูฟูเพิ่นลบชนะอยู่แล้วนะครับเนาะก็จะ,จะองอหอกให้ฟูท่านพอดีนึงไม่ได้ว่าจะบป็อย่างไรร่วมจำน้อยหน่อยนะครับเขาจะชนะพอดีนะครับเนาะ กะมีไผยายามยังบ่ครับอาจารย์บ้ค่อยสบายใบอะไรนี่นอนในไหนื่อตาลอยแล้วครับะหมือวานี่บุบบุบมันน่าจ้ะตาว่าบุบนี่กะมีข้อดีคือว่าขันทุ่ยนั่นเลขมันมากๆสามตัวครับเอาแล้วสาธุสาธุพยายามซื้อให้ได้เจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าหนึ่งพยายามซื้อให้ได้นะครับเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับเอ๊อาการแบบนี้มาอีกแล้วเหมือนงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วแค่ปวดท้องนะครับ นั่งตอนเย็นๆเนี่ยแกปวดท้องแล้วแกก็เลือทั้งวันครับเราแล้วกับถือเพ็ดกับไม้แห่น้ำกันอีกเด้อนะครับเนาะแ่เนี่ยเราไม้แห่น้ำจมูกอนาะเราถือน้ำดูทั้งน้องกรุงสีทั้งหมดเป็นไม้แห่น้ำเต็มือแห่ก็ดีแต่กับค้นหลายค้นหลายกะเป็นกล่องเหี้อหลังวันนี้ผมมีคว่างวดถือว่าปูขึ้นมากพวกยึดต่อรถแห่ต่อรถแห่นีืเล็กน้อยไว้หลุดมันหลาย มันกะใส่สั่นๆไม่กินเหล่ากันเนาะตามมามกๆว่ากับมากเบิ่งยูสแต่ว่ากับงูว่ามากน้ำกางูซื้อว่าแห่เดือกเขาจนผมบอกจะของว่าอู้ว่าหนาจัดเลยว่ะเดียวกะแห่บรุ่งนี้เดี่ยวพูดคนโตข้ามเลยไรหนีไมาเลยฝนตกใส่วันนั้นจริงๆครับแปลว่าหกโมงนะห้วนๆนี้เนี่ยหกโมงต้องตื่นี่ผมมาเอาเกิดยังขึ้นสะอาดเลยเนาะระดับนนาาเขี่ลบไม่ทันเลยเพราะว่าเด็กหนุอยมันนั่งกินเหล่าแล้วมันโม่เมื่อแห่รถแห่เรือแก่โม่เมื่อพุ่น ผลไรนี้มั้งผมกะพยายามจิ้มให้เป็นหนึ่งตันละครับมือ,อนะก็น่านจะไล่อย่างนี้เพราะมือกว่างแง้วนี่ผมมาลุ่มตัวนี่แห่จบหลับตาเม,มื่อเลยล่ะก็สบายนี่ผมกะสบายใจเอาเปลี่ยนเสือเนาะไม่ได้เดียวเหมือนกันมือแห่กับแม่ยูแมนติไม่ตุลินเหนะมือน,มนนี้นี่ตุลินเนี่ยนี่กอนห่านัจะมาหัวนี่ม้าสามล่ะนี่ถึงไรนะครับกะ มื่อนี่ศูนย์ลานเมเช่นกับยูน้ำกันเด้อาจารย์นั่งให้กับยูน้ำกันเน้ยังมัโอ้เอากกันยูอาจารย์สู้ๆอาจารย์สู้ไม่ได้แล้วตนอดตากับอทอเราก็ไมาอีกหววกับหัวเราก็ได้ตะงววเมื่อกี้กับพือประกาศใช่ใชนะนะครับกับือผมบอกที่เราตลอดว่าผู้ัาดคนอยู่เดียวล่อตุ้มถี่มันดาเข้ามาสื่อน้ำมันจะเผาขึ้นงัวเมื่อกี้นะครับไม่แห่น้ำกันอยู่มือนกันปวดขากระบอกท่อหวเนาะครับเนาะอาจารย์ก็เคย่อกอนกับก่อนเคยต่สมัยกินเหล้านะ ลูกพีชซือเบียร์มาอาจารย์โอ้อาจารย์ไม่ได้กินครับเต้ามาสิบสี่แล้ว้อครับเดไม่ใใกก็อยากกินนะมีแล้วอยากว่อนนะนะครับตอนนั้นก็บอกคล้วยว่าถ้าชีวิตลำด้วยจะตีบอกเราตลอดชีวิตนะครับกระทะให้เล่าลอ่ะมีีหีบาทที่หนี้ีก็เลยได้เต้านะครับเต้าตอนอายุายี่สิบสามวัเต้ายบกว่าโอ้เกือบตายเดีนะ่พนี่น้อะอยากกินไร<ๆ>เาขาแห่เขาพักขัดมวนจะของยังมันว่าเมาเนาะมันเตีนแล้วบนนะครับ แนวกินเรามันก็มีทั้งขอดีขอดเสียรครับรบ,บางคนเขากินเป็นหมูเขากินแล้วนอนทุกผมมีกินเป็นมา้าน <c oughs> ับปูยบอ,บบอยู่บ <c oughs> ้าเป็นเนืนะครับตาก็คื่อว่าเลขเขามันกับที่เราเลยมือเลขออกแล้วถ้าให้ได้บุงกลิผมจะเจ็บพองด้วยมือนะดมล้มกระมองแลวกา็ข้าแรกที่ผมพองใช้กล่องคือว่าบักไดดากูนีคือข้าดีตาใจมากนะครับเนาะวันนี้ซื้อได้ไหมล่ะ เราได้แล้วครับมีเอฟซีต่อยงมือเพิ่นเทียนเสือตะกี้เพิ่นใส่จก็เสียแดงเลยไม่เสีอสมบได้เดียวเพิ่อนแกดูนี่ดูสีนะครับนล้ววันนี้แกใส่สีมีเลยดูประจำดูประจำดูน้ำมาเทนก็หมูเยอะด้วยกันนี่แหละงานข้อดตรงเลยแต่ละคนอาจารย์ต่ว่านี่หอนแห้งงานนี่แหละนะครับเดี๋ยวก็คือว่างวดนีกกระดังคักอยู่แต่ดังคักแต่ผมไม่กดดันเหมือนงวดศูนย์ผมยังมีความเฉยๆแล้วก็คิดว่าคือพอปู่ออเก้าหนึ่งให้ผมผมมั่นใจ หนักขึ้นว่าปูยังหาเขาอยู่ยังเมตตาเขาอยู่แม่นบ่เขาปูกับกับมาให้เขาได้คือเก่าผมจะได้สยยเลยเหมือนเขาแม่นยังได้ขึ้นมากเหมือนถ้างวดเมื่อกี้ก้าหนึ่งไม่มานี่คือจะไปเลยแต่ว่าเรากลับมาได้ไหวกลับมาได้แล้วก็าเป็นตัวที่ผมชอบมากเพราะว่าฝันพูดคื้อกุ่งเนาะขุ่งเน่าเก่าหนึ่งเลยมันออกกหลีนะครับเนาะแต่งวดนี้งวดนี้ฝันไม่ประจิตประต่อเท่าไหร่จะครบวันแล้วแต่ว่าปูว่าน่าจะให้ตัวนี้เลยเพราะน่าให้ฝัน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยลากลำโพงส่วนตัวเราเนาะให้อาจารย์หายปวดก่อนเนาะครัทุกวันรูบรูบกรับรับแดดหลายเหนื่อยรูบรูบเหมือนไมนเห็นหนึ่งกรบพริบกับแทบแม้ครับอากายมัลง่ไม่ได้เลยครับเออความฝันปฏิปัติยังไม่ได้นะครับเนาะก็รออีกต่อไปนะครับบางทีอาจจะไม่ได้ความฝันก็ได้นะอาจจะปู่ไม่บอกว่าเอาตัวนั้นอะถามเนาะถามขว้วมักเลยมักในถูกหลายงวันนี้ ถามากลับหัวว่าส่วนตัวผมกลับไปแล้วี่ผมเป็นคนเล่นนี่ท่นนะครับคนกับมาดาผมบ้านพ่อของเราหกกับเก้าตัวเดียวกันงั้นกูซื้อว๋วยเตี๋ยวเก้าสิบาทกูจ่ายหกสิบได้ไหมพนักงานก็สร้สางเปียบเนาะพนักงานค้าตัวเดียวกันทําไมจะจ่ายไม่ได้พนาาันเห็นไหมคนดีดาผมว<น>ันนี้โดนด่าว่าแม่นหลังหวยออกนะครับเนาะอาจารย์น็อตตี้นี่หลายคนหนามาเป็นอย่างเพื่อปล่อยเหล็กไว้เพื่อผมเป็นคนเล็กเขาทุบผมปล่อยเลยไหมผมบีคขานีิล่าไหมหลายคนมาปล่อยสาเนมสี่อัน มาขันมันจีอันนี่ควาย่าหรือควายเลี้ยมันีอันคือเราเจ้ามือเขากับเมืองเขาเหมือนกันแน่แม่นางยี่เจ้ามือกขายังแม่นางน้ำได้เดือดนะครับเนาะกับเขากับไก่ใควานเพื่อใด้หารอสเตอร์ี่จะได้คือการที่เราจะหมดนี่ต้องถูกรางวันที่หนึ่งเท่านั้นเขาซื้อใจ้ินเนี่ยจิบบาทห้าบาทห้าจบาทสามร้อยเขาบอก่าันเหมือนบีแต่ถเขาถือใบนึ่งเนี่ยกล้านคือยังลุกจิดแต่ราคาหมูมินว่าหายนาๆไกล้ากระเพิดีเลยใบนึงหรือว่าห้างบัวขาวกับจสองล้าน ไปทำง,งานที่ภูเก็ตได้กลับไม่ยืนเงี้ยเลยคือได้ควัดใบเดียวนะครับกะส่วนโตวงวดก้อนอาจารย์สุดเจสิมาใบานะเนาะเจสิมาใบานะครับงวดก้อนนี่พอมาเก้าหนึ่งโคตรดีใจเลย <c oughs> ตอนแรกยังบ่นอยู่ว่าบอกปูว่าเหี่ยวล่างก้อนเป็นอยังนีปูมาค้ารุ่นตะบนถ้ารุ่นบนนี่มันเสียวก็วเลยบอกปูว่าขอลางเข่าหนึ่งเด้อมือผู้ใดเมื่อไหร่ตัวผมตอบบอกเก้าหนึ่งเฮ้ไป ื่อนี้เจ็ดหนึ่งเฮไปเนาะปวยเอาเอาเจ็ดหนึ่งมาลางก่อนเน้อเราเอาเด็กทูบไปบนน้ปูเน้ออ๋อครับนะขอจิดหนึ่างเด้อเมดวไหนนะที่เราเด้งบนล่างเวดไหนนะที่หกับสิบสองม่งข้ายังครับเนี่ยย้อนหลังย้อนหลังที่หกกันยาเพเขาเด้งบนล่างเวดนั้นออกหกสี่กับสิบสองอ่ะแม่แมครับเอน่ะยกให้เหมือนม่นั้นครับ เท่ากหร่เงมาเนาะมาบมดล่างมาศูนย์สองมาสี่หกมวดศูนย์ล่างมาเส้นเท่าหลุดเหล่ามวดสิบหกเนี่ยเขามากลับหัวดทู่วันนี้นะครับอาจารย์มีอาการป่วยนะเหมือนมวดที่สามตัวแตกนะวันนี้จะเป็นยังไงรอดูนะครับขอบคุณครับความฝันยังไม่ได้เลยครับเลยไมแห้งน้ำกัด